นี่นะคะน้องพลอยจะพาไปเลาะนะคะ
ใส่กระโปรงด้วยนะพี่
แมน
เหมือนผักกูดเลยอ่ะ
นานๆที
จะได้ใส่กระโปรง
เหมือนผักกูดเลยอ่ะนี่หนูเห็น
โอ้ผักกูด
พูดข่าวบ้านเฮาหรอว่า
แม่น ผักกูดที่อยู่นะนะแม่พีที่เราไปเก็บนะ
อ๋อเออ
แขนดูข้างบนด้วย
โอ้โหล่ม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 
โอ้ยพลอย ดู เขาก็ตกแต่งมาดีเลยนะ
โอ้ นี่เขามีร่มให้ด้วยนะน้องพลอย
อืม
ที่จิบกาแฟตรงนี้ก็มีที่ให้เรานั่ง
อ่าอ่าอ่า
อ้าวน้องพลอย
ชมวิว
น้องพลอยเข้าบ้านไปแล้วนะ นี
สมัย่เก่าเลยเนาะ
โอ้
ประตูโบราณเขาเรียก
เปิดประตูโอ้งามแต่น้อย
สวย
นี่มันหญ้าเขาก็มีหลายสีด้วยคุณน่ะ
โอ้อันนั้นหญ้าหญ้าขัดเขาไปย้อมสี
หญ้าเขาเขาเขาทาสีเอาบ่ เขาย้อมสีเอาบ่นั่น
ต้นเอื้องเหรอนี่
ต้นเอื้องไม่แม้น
ไหน ไม่ใช่ใช่ไหม
อืมดอกไม้ชนิดหนึ่งอันนี้นะมันมีอยู่ในร้านเขามีอยู่
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
คล้ายๆต้นเอื้องอยู่แต่มันไม่ใช่
มองคล้ายๆต้นเอื้องนะ
อืม
ให้เขาลงได้ที่บอกว่านั่นน่ะ
ได้หมดอ้อมไปถึงนู่นเลยแหละ
ลงได้โอ้โหคุณเราก็ได้ใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่โพ้นดู นี่
ถ้าลมมาหนังงามจนสาปานที่เรามาถ่ายตอนนู้น่นะ
ใช ลมพัดมาไปไหนแล้วพลอยหายแล้ว
อู้ไปนั่งตาแดด
ไปแล้ว ไปนั่งทำไมนั่นนะเพนเลือเขาเอิญเพนเลืออันนั้นนะ
ไปนั่งทำไมตาแดดมาแอคท่าเป็นนางแบบให้หน่อย
เพนเลือคืออะไรนะคะ อือหือ
เดี๋ยวพอเป่าก็ชมวิวอยู่ว่าบุญ
อืมพอเป่าก็นู่นท่านหมื่น
ท่านหมื่น
เป็นท่านแสนแล้วฮะ
ได้ชายาใหม่แล้ว
อ่าเลิกแล้วท่านแสนแล้ว
ท่านหมื่น โอ้โห โอ้ได้ชิงช้าด้วยว่าท่าน เออท่านท่านหมื่นแวะ อ่าทานกาแฟ
เพิ่นไปหาสังเกตเด้เพิ่นจะไปทำเด้
เออเออเออ
<laughs>
อันนี้ก็สวยเนาะ
มันจะไปทำไว้อยู่ที่ไร่บัวหลวงบ่
เออเอาไว้ให้น้องพลอยไปเลาะเที่ยวเด้
น่าทำอยู่นะโอ้พลอยมีชิงช้านี่หว่า
แล้วพอก็ไปเซลฟี่
หันมาทางนี้ไหม
โอ้ย
ตำลาตำแหน่ง
นายหมื่น
ไม่เห็นไม่เห็นคนเลย
อาโบกมือใหม่
ท่านหมื่น
นี่นะคะเดี๋ยวให้พ่อนิ่มไปสั่งกาแฟนะคะ ตรงนี้ก็มีที่นั่งชมวิวนะสาปาน นี่ โอ้อันนี้ น้องพลอยอันนี้นะมัน ของปลอมหรือของจริงนี่
จะลองหรือเปล่า
โอ้ปลอม
มีร่มด้วย
เอาร่มอ้าวกลางร่มเลย อืม
ข้าเจ้า
เอาไปแล้ววันนี้
สาวเจียงใหม่เหรอเนาะ ไปแล้วน้องพลอยสาวเจียงใหม่
งัดเฮา ไปแต่แข้งเฮา
ร่มรื่นที่นั่งกินก็ สะอาดสะอ้าน
โอ้อยู่ที่แม่พีนี่จักรยานโบราณนะนี่
แมน
กินแล้วก็ชมวิว
นี่มีจักรยานแล้วก็มีที่นั่ง
จักรยานโบราณ
เจ๋วเนาะสาปาน
ถ้าเป็นบ้านเราเป็นเศษเหล็กแล้ว
อ้าวไปแล้วน้องพลอยนู่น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 ดึงดึงดึงล่ะ
โอ้โหเด้งดึงเหรอเนี่ยน่ะ
เออ
โอ้ยช่างกล้าลง ถ้าบอกว่าบ้งนี่คงจะกลัวไหม
โอ้ยเห็นมาบุ้งแลนสตี้แล้วแหละ โอ้ เขาก็ทำไป
เพราะ
นี่ท่อนไม้นะแต่เราก็ไป
เลย
แล้วก็เจาะลง
หาปูนมาอืม
อืม
โอ้ศิลปะศิลปิน
ไปสั่งไอ้คอยเอาปั่น ไปนั่งชมวิว
นี่นะคะทุกคน
คักขนาด น้ำนี่เนาะได้อายมากก็ เมื่อกี้แบบว่ามันเย็นเนาะ
สดชื่นเหมือนเหมือนมันเย็น
อืม ไปห้องน้ำก่อน เข้าห้องน้ำก่อน
โอ้ ข้องใหญ่ไซใหญ่ โอ้โห จิบกาแฟ
ไฮโซขึ้นมาทันที
กาแฟอะไรพ่อ ปลาเต้ป่ะ อร่อยนะเนี่ย
ไปแล้ว ถ้าหลอดมันคือออกยาก
โอ้แกะโหลดยังไม่ได้เลย เดี๋ยวแวะจิบกาแฟก่อน เออถ้าเอดเวนมาก็นี่แหละ บี เอ็ม นะคะก็จะนั่งเนาะ น่ารักมาก ในร้านก็จะซื้อมาตกแต่ง อันนี้อะไรพ่อ เฟื่องฟ้าบ่ บ้า
เครื่องฟ้า
เฟื่องฟ้าด่าง เออ หัวใจสองชั้นเลยนะคะ ก็งามเนาะ แต่มันก็ไม่มีดอกแล้วค่ะนะคะ เหมือนกันถ้าฝนลงก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอ้ เฟื่องฟ้าชนิดเล็กนะคะ ใบด่างด้วย น่าจะแพงมากแหละตอนที่เพื่อนซื้อมา นี่นะคะ สีม่วง แม่พีไปไหนเนาะ ดอกม่วงๆ แล้วก็จะมีชิงช้าทางด้านนู้นด้วย
อยู่ไหนอะแล้ว
สงสัยไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ได้อยู่ไหนอะ
โอ้ เพิ่นจิบกาแฟด้านใน นี่เกวียนเขาก็พ่อนี่มาดูเกวียน เกวียนก็จะเป็นป้ายอะไรต่างๆ เขาก็ทำได้สวยเนาะ โอ้ไปขี่ชอปเปอร์ผู้พ่อ คุณได้ชอปเปอร์ <laughs> อ๋อ คาเฟ่เกวียนเก่า ชอปเปอร์ ชอปเปอร์ก็เอายางมาทำเนาะ โอ้ เขาก็ฉลาดให้พ่อพู ชอปเปอร์ อีก ชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะถึงนะคะ จำปาดง แล้วก็แวะจิบกาแฟกัน แล้วก็ค่อยเดินทางต่อนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ของคุณนายสวนผักนะคะ ร้านสมพรปากนะคะ เราก็จะไม่กินนะคะที่นี่ อดกินไปกินที่ จำปาดงนะคะ นู่นนะคะ น้องพลอย แม่พีสาวปานนะคะ น้องพลอยกินชาเขียว สาวปานก็กาแฟ แม่พีก็ชาเขียวนะคะ สองแม่ลูก <laughs> โอ้ น้องพลอยชาเขียววะลูก อืม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อ เดี๋ยวเจอกันที่โคกหนองนานะคะ จำปาดง
โยงเมื่อไหร่จะมาขอค่อยน่ะ
เอาพวกนู้เอานู้เอาอีกนะ
เอาเขาปิดไมค์มันไม่นะ
เมื่อไหร่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะก็ขอฝากเอฟซี
ไปกับโชเฟอร์หนุ่ม
ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกัน ที่โคกหนองนาค่ะสวัสดีจ้า